สวัสดีค่ะ สวัสดีดีๆค่ะลูก โอเคสวัสดีนะคะทุกคน วันนี้พามาชมธรรมชาติค่ะ
นกรอกิน
นาโคกนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคนซื้อกล้วยมาแล้ว
นกรอกินเรา
หนึ่งหวี แถวนี้นะนกเยอะก็เลยว่าจะกินกล้วยแล้วก็เอาเปลือกกล้วยให้นกกินไม่กินกล้วยนะเพิ่น
แม่จ๋า นั่นไง แม่นั่นไงนก
ธรรมชาติดี มากินกล้วยนะคะ
แม่กินแต่ลูกไม่กิน
เนี่ย แกะ กินแบบว่ากินกินแบบว่าตรงทุ่งนาน่ะก็กินหน้าเพิ่น วิวธรรมชาติดีป่ะคะทุกคน น้องทับทิมก็นั่งค่ะ น้องทับทิมนั่งรอนะคะ คือคือธรรมชาติดีมากวิวดีมากค่ะทุกคน อร่อย กินกล้วยนี่มีมีวิตามินนะคะ กล้วยน้ำว้า เสียงกาเต็มเลยนะคะ เสียงนกเต็มเลย แล้วละ
บ้าน โยน
เปลือกนี่ก็จะแบบจะโยน เอาไปให้กานะคะ เดี๋ยวกาก็จะบินมาแล้วกาเยอะนะคะ วันนี้ธรรมชาติ นกเยอะค่ะ บริเวณทุ่งนานี่นะคะ ทุกคนเพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะรวงข้าวก็จะหล่น นกกาก็จะเยอะนะคะ ข้างๆก็จะปลูก ต้นกล้วยนะคะ ทุกคนเป็นวิวธรรมชาติแบบ ทุ่งนาที่สวยงามมากนะคะ ต้นไผ่เต็มเลยนะคะ ทุกคน อีกฝั่งข้างทางก็จะเป็นต้นมันนะคะ ทุกคน มันสำปะหลังนะคะ ขอจบคลิปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูค่ะ